สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานกับผม มือนี่ลุงเขียวสิมา หาเก็บหอย ว่าทีมงาน ลุงเขียวก็มาแล้วเลยโทรว่าบ่สิมาบ่มาเก็บหอยว่าตัวใดต้องคุยไปนะ มือนี้มันสิมาตัวว่าพะนาวา ลุงเขียวเลยมาครับมาทายเอา ให้เบิ่งว่า เศษหน่อยได้หลายบ่ไปเบิ่งว่าเป็นผู้ใดสิลงมาตัวนี้น้ำก็บ่เลิกครับแค่เพียงอึกครับลงมาหาหอยตัวนี้ครับผม ก็ติดตามครับผมติดตามลุงเขียวสิพาไปเบิ้ง นี่ครับผมว่าเป็นผู้ใดลงแน่ครับผมติดตามครับผม นี่ครับผม หลังจากลุงเขียวลงมาแล้ว ลุงเขียวก็ลงมาหอดทีมงานแล้วครับผมนี่ เพราะว่าน้ำมันเลิก น้ำก็เพียงพอนะครับผมทางผมก็เป็นแม่อ่อน ทางพี่ก็เป็นแม่ปองครับผม กำลังพากันหาหอยครับตัวนี้ก็โอ้ได้แล้วครับผู้ละกะละมังแล้วครับผมนี่ นี่ครับก็ได้ผู้กะละมังแล้ว อยู่นี่ก็ได้พวก อันนี้เขามาสมือบ่แม่ปองเนี่ย นี่ครับผม เอานี่ขอมาปีก่อนแม่ปองเพิ่มไปครับมาปีกันนะ พอลุงเขียวกับน้ำมันเลิกลุงเขียวก็เลยลงมานี่ครับ นี่ครับผม เฮียกระจกมา ที่เฮียกระจกมานี่หมูแม่ปองกับลุงมานี่ครับผมนี่
น้ำก็มีแล้ว
เขาเอาไปขายที่แม่ปองนี่
ไปขายกิโลละ5 บาทหนึ่งหอยเฉลี่ย
นี่
แมน
ครับพอโอ้ยเรียลุงเขียวกับโบยูครับผม เดี๋ยวลุงเขียวกับสี หาวิธีเอาแต่งของครับติดตามครับผมติดตาม
ไปเก่งไปเก่ง
นี่ครับผม พากันมากับมาสองเถ่างุ้มยุงสีละครับแต่ละมือ กับยุงสีละครับ มานี่พ่อเขามาพร้อมเล่นบ่แม่อ่อน
เอาเขามาพร้อมมากินเขาพร้อมบ่เอาเขามาบ่ได้ดอกมาหาเอ้ย
นี่ครับอันนี้ครับ แม่ปวงกันเลยกับกระมังหนึ่งแม่อ่อนกับกระมังหนึ่งครับผมนี่ อันนี้เอาไป มาเป็นประจำได้เนาะแม่อ่อนเนาะ
มาเป็นประจำหาอยู่นี่ล่ะ
นี่ครับ นี่ครับผมชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับผม หาอยู่หากิน นี่ครับ ชีวิตแต่ละมือครับผม หลังจากเสียจากนาให้นาหน้า พอมีแล้วไปครับผมนี่ ก็ต้องลงครับผมต้องมาหา เอาครับผมระวังสองเถ่านี่บ่อยู่ซื่อๆครับ มือนี่กูบ่นั่นกูต้องไป นี่ครับผมนี่ ก็ ฝากกดติดตามลุงเขียววิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คนละนี่กระมังนี่เอาลงมาคนละกระมังแต่ว่าเต็มแล้วกระมังหนึ่งเอาขึ้นไว้แล้วนี่กระมังที่สองครับผม นี่หาสอนยุ่งสินะครับ เพราะว่าตอนนี้หอยจูบมันต้องขึ้นมันน้ำมันเลิกมันงุ้มบ่ได้ ก็ต้องเอาหอยเชอรี่ก้อนเนาะแม่ปองเนาะ
แมนจ้า
นี่ครับ เดี๋ยวหอยเชอรี่หาอยู่น้ำมันเสียตอนนี้น้ำขึ้นคักมันบ่นี่แม่ นี่ครับ
ครับ
ไปกันสองเถายุ่งสิละเมื่อมือว่าทอคำครับเลยมือละแต่ละคนในผู้ละสองทุบปุ๋ยวันนี้พี่น้อง สวัสดิ์ย่ำขึ้น นี่ครับผม เฮาก็หาอยู่หากินกันไปจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งทางนี้ก็ ลงมาบนน้ำก็เพียงคือเพียงก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ครับผม ก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับผมนี่ นี่ครับ มองหันลุงเขียวอยู่ทึงเหี้ยเหี้ยผ้าไหลบ่ให้ผู้เอาเหี้ยไปทากันตรงให้ลุงคือกัน ลุงงุ้มคือกันพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับผมนี่ โอ้มากสิครับพี่น้อง นี่ครับ ทางพุ่นกับผู้กลาง ใส่ผาเยื่อกุ้งกับมีครับผม ถ้าผลผู้ใส่ผาเยื่อกุ้งกับใส่ผู้ยามผาเยื่อกุ้งกับยาม ของเพิ่นกับใส่กับยามอยู่พุ่นนะครับผม แต่ว่ามือนี่ เขียวบ่เห็ดจังมือนี่มาไทย ให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีของผู้เฒ่าสมัยเก่าของคนอีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดจังไดหากินจังได เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดมันเขาเมี่ยงบ่ได้ มันเขาตลาดตะลี่บ่ได้ไปใส่กับห่วย หานี่แหละครับหางุ้มหอยหาสอนหอยไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปกะ หลังจากเหลืออยู่ได้กินกับขายพร้อมเนาะแม่ปองเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ากันได้ขายได้ยังพร้อมครับผม
หอยเชอรี่ก็5 บาทหอยจูบก็20 บาท
โลหนึ่งบ่ครับ
โลนึง
นี่ครับหอยเชอรี่โลละ5 บาทว่าท่านเด็กแก่ด้วยครับเด้อ ว่าท่านเด็กต้มแก่หัวครับผม หอยเชอรี่กับโลละ5 บาทหอยจูบกับโลละ20 บาท หาไปนี่เอาทุกหอยครับผม นี่ครับ ไปแต่ละคนก็หาไปครับผม
ปลาก็เอาปลาก็เอา ก็เอาก็หอยปลาก็เอาคือกัน
ครับ ปลากับมีพี่น้องปลาไหลตัวบักไงน้ำไม่อ่อนได้แม่ อ่อนได้ปลาไหลกับปลาเข็งครับผม แม่บักไงเข้าไปแล้วครับ นี่ครับผมกับเบิ้ง บรรยากาศการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่ครับ น้องนี่ก็เป็นน้องใหม่เด้อครับเด้อกว้างใหญ่อยู่ครับน้องกุดเอียงก็เพิ่นกุดเอ็น นี่ครับกุดเสียงสาของอยู่บ้าน โปโลบ้านขนุ่งเฮานี่แหละครับนี่เป็นกุดเสียงสาครับผมนี่ นี่ครับอยู่กุดเสียงสานี่แหละครับผม พี่น้องก็เครื่องผู้นั่นก็อยู่ใกล้ๆก็คือเสียอยู่ครับ เพิ่นกุดเสียงสานี่แหละครับว่าน้องน้อยครับผมน้องใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับ ครับผม การหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่ครับ ก็ได้หลายแล้วเนาะเป็นแบบปองเนาะซับนี่เนาะ
จ้า
นี่ก็มากกับท่านได้ นั่นกินของง่ายเรามาเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ กิน
มาแต่คืนมากินของง่ายนะ
มาไปจิตนาได้บอกเขาง่าย แม่งของง่ายก็ไม่กินอยู่พี่ ว่าได้อย่างนี้ครับพอประเดี๋ยวกวางมา หรืออยากตำหุ้งก็เขาไปซื้อตำหุ้งมากิมหอยกลับได้สองคนนี่ครับผม ครับผมพากันนั่งกินจั่วจั่วจำปลาแดกสีปลาแดกครับโอ้ยยอดผักนี่บ่อึดพี่น้องเลย นี่ครับ
ผักก็บ่รู้ผักขี้ควายผักบุ้งก็บ่รู้
ยอดผักขี้ข้วยกินได้บ่ครับ
ได้
นี่ครับผม อันนี้ยอดผักขี้ข้วยแม่อ่อนแม่ปวงว่ากินได้ครับผมนี่ นี่ครับเด็ดยอดไปกินเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ ยอดผักขี้ข้วย ดอกผักตบวันนี้ค่อยกระโจมดู
ผักบุ้งผักตบกินได้หมด
นี่ครับผม ต้นยอดผักบุ้งผักตบพนันแม่อ่อนวานนี่ครับผมนี่ ติดตามครับผมติดตาม นี่ครับ นี่ครับผมหลังจาก ลุงเขียวลงไปหาหมูแม่อ่อนหมู แม่ปองไปเอาลุงเขียวก็มาหางุ้มน้ำฟังนี่ครับผมนี่ หางุ้มน้ำฟังครับผม นี่ครับ นี่ครับผมนี่ นี่ครับ หางุ้มน้ำฟังก็ได้อยู่พี่น้อง แรงบนห้วยใหญ่ครับผมนี่นี่ครับผม หมูแม่อ่อนวาครับแม่ปองวาโลละนี่ครับ วันนี้เนาโลละ5 บาทครับผม หอยเชอรี่ครับหอยปังนี่โลละ หอยเชอรี่โลละ5 บาทหอยจูบนี่โลละ20 บาทครับผม นี่ลุงเขียวกับพงุ้มน้ำมูนี่แหละครับหาขึ้นมาติดจากไปหาหมูแม่ปวงเมืองแล้วครับผม นี่ครับ ไปหาเพิ่นขึ้นมาแล้วกับลุงเขียวกับพงุ้มน้ำมูนี่แหละครับผม กับสิพ่อไปต้มครับ นี่ครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงเขียววิธีตามได้พี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ลุงเขียวงุ้มน้ำมูนี่แหละครับนี่ผมมีอยู่ครับ นี่ครับ กับสิพ่อได้ต้มได้ยังอยู่ครับนี่ พอบ่ได้ลงไปเรือคือเพิ่นครับผม พอลุงเขียวกะ มาหา เก็บเบิ่งวิถีของคน อีสานบ้านเฮาให้พี่น้องเบิ่งว่า วิธีการหาอยู่หากินแต่ละคนแต่ละพื้นเพนี่บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หลังจากหาไปอยู่ไปกินแล้วเฮาก็ นี่ครับผมนี่ โอ้พี่น้องนี่ นี่ครับผม นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับอันนี้หน่วยบักไงพี่น้อง นี่ครับ หน่วยบักไงเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หน่วยไงพี่น้อง ตั้งหน่วยกับเน่าไปแล้วครับห้อย นะครับผม นี่ครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์โอ้เหยียบแล้วพี่น้องโอ้ นี่ครับ กดติดตามลุงเขียววิถีอีสานน้ำได้พี่น้องเด้อ นะครับก็ขอ ติดตามเบิ่งว่าลุงเขียวสิเป็นยังอยู่ยังกินกัน นะครับก็ได้มาแล้วครับผมหลายแล้วครับสิไปตรงกับตำมุงนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม